ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ ถ้าชอบผลงานของเรานะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟน Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็แฟนเพจดูบอลกับแนทด้วยนะครับ นี่คือ United Talk นะครับ พูดกัน เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจของ Manchester United ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ เอ่อ ถ้อยคำการแถลงข่าวของสองโค้ชสองกุนซือนะครับ ทั้งโอเลกุน่าโซชาของฝั่ง Manchester United แล้วก็เอเนสโต บัลเบเด้ของฝั่งบาร์เซโลนานะครับ เช่นเคยก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ผม ขอทำตาปริบๆนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้านข้าง กระดิ่งสำคัญมากนะครับ เพื่อที่คลิปของเราเอ่ออัปโหลดขึ้นปุ๊บ แฟน Channel ทุกท่านก็จะได้ชมคลิปแบบทันท่วงทีเลยนะครับ ส่วนทาง Facebook หากชอบก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ Match Day แล้ว นะครับ หลังจากที่รอคอยกันมา เอ่อ กว่า เกือบหนึ่งเดือนหลังจากการจับฉลาก ในที่สุดนะครับ บาร์ซ่าก็มาเยือนเราที่ โอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อวานนี้ในสนาม เอ่อ ก็มีนักเตะบาร์ซ่าใส่ชุดสีแดงแล้วนะครับ เป็นชุดวอร์มของพวกเขาแหละ แล้วก็มา warm up ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเลโอเนลเมสซี่นะยิ้มแย้มมาเชียว <laughs> นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ การแถลงข่าว นะครับ โอเลกุน่าโซชากับบัลเบเด้ว่ายังไงกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปกันเลยครับ โซชาก็พูดถึงความพร้อมของนักเตะหลายคนนะครับ ก็ยืนยันว่าอันเดเอเรรานะครับอาจจะไม่ได้เล่นในเกมนี้ คือไม่ได้บอกว่าเจ็บหรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูจากทางข่าว ผมคิดว่าเอราน่าจะยังมีปัญหาเรื่องสัญญาจน คือถ้าลงไปแล้วเนี่ยมันสภาพจิตใจมันยังไม่เต็มร้อยนะครับ มันก็ อาจจะต้องถอยออกไปก่อน นะครับ ส่วนตัวที่ลงไม่ได้แน่ๆคืออันโตนิโอ วาเลนเซียกับเอริกบายี่นะครับ โซชาบอกว่าสองรายนี้เจ็บเล่นไม่ได้แน่ๆ ขณะที่เนมันยามาติชนะครับ โซชาก็หวังว่าจะ กลับมาลงสนามได้ ขณะที่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล็กน้อยเนี่ย โซชาก็บอกว่า แรชฟอร์ดเนี่ยจะต้อง เพิ่ม การฟื้นฟูความฟิตนิดนึงอาจจะต้องไป warm up อบอุ่นร่างกายเพิ่มนะครับแล้วก็หวังว่าพอ ในช่วงที่เร่งความฟิตเนี่ยจะไม่ จะไม่เจ็บซ้ำนะครับแล้วก็หวังว่าจะ ไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มๆได้ นะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ โซชาก็หนีบเอาคริส สมอลลิงมาด้วยนะครับนักข่าวอย่างไซมอนสโตนจาก บี บี ซี ก็ชงเลยนะครับชงคำถาม ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นกระแสในโลกโซเชียลได้เลยว่าสมอลลิงจะเอายังไงกับเมสซี่นะครับสมอลลิงก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ผมเพลิดเพลินสนุกมากซีซั่นนี้เจอกันกับทั้งโรนัลโดแล้วก็เอ็มบัปเป้มาแล้วฉะนั้นเมสซี่มาเถอะเข้ามาเลยก็มาดิครับนะ ก็รอดูคืนนี้แล้วกันนะครับจะรอดหรือเปล่า <laughs> ส่วนประเด็นของอเล็กซิสนะครับโซชาก็บอกว่าอเล็กซิสเนี่ยก็เริ่มจะซ้อมเอ่อได้แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้คือฟื้นฟูร่างกายกับ การซ้อมเดี่ยวไปพอสมควรแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือไม่เจ็บแล้วนะครับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแต่ว่าเออกับเกมนี้น่าจะยังเร็วเกินไปนะครับอเล็กซิสน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมในเกมกับเวสต์แฮมช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับนักข่าวก็ไปถามโซชาต่อว่าจะหยุดเมสซี่ยังไง นะครับซึ่งโซชาก็บอกว่าโอ้โหจะไปหยุดยังไงล่ะสุดยอดนักเตะระดับโลกขนาดนี้แต่ว่าเราก็ ยัง พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็มองเป็นความท้าทายที่จะเจอกับเมสซี่ นะครับซึ่งอย่างที่สมอลลิงบอกซีซั่นนี้เราก็เจอกับทั้งโรนัลโดแล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็อาซา ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมามองถึงซัวเรสคูตินโญ่ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ได้มีมีแค่เมสซี่คนเดียวที่ที่เป็นตัวอันตรายของบาร์เซโลนาก็ มาลองดูว่า เราจะจัดการกับนักเตะตัวรุกของ อ่า บาร์ซ่าได้ยังไงนะครับนอกจากนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ถามโอเลกุน่าโซชาว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยเป๊ปกัวเดียล่าบอกว่าพรสวรรค์ความสามารถของเมสซี่นี่คือไม่มีใครหยุดได้จริงๆถามว่าโซชาคิดเหมือนกันไหม นะครับโซชาก็บอกก็ต้องย้อนกลับไปถามเป๊ปเพราะว่าเป๊ปเองก็เคยอยู่กับเมสซี่มานานแล้วก็เคยเล่น เอ่อเคยคุมแมนซิตี้เจอกับบาร์ซ่าที่ยังมีเมสซี่อยู่นะครับแต่ถ้าถามโซชาเองเนี่ยโซชาก็บอกว่า เอ่อ เมสซี่เป็นสุดยอดนักเตะซึ่งก็น่าจะ อยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลในฐานะนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะครับแต่ว่า เอ่อแน่นอนมันมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะไปหยุดเมสซี่แต่มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างที่โซชาบอกใน dialogue เมื่อสักครู่ก็คือว่า คุณไม่สามารถที่จะมาโฟกัสที่เมสซี่คนเดียวคุณก็ต้องไปรอดูซัวเรสรอดูคูตินโญ่แล้วก็อาร์ตูโรวิดาลด้วย นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่า โซชาเนี่ยเคยลงเล่นกับบาร์ซ่าในฤดูกาลทริปเปิลแชมป์นะครับในปี เก้าสิบแปด ถึงปี เก้าสิบเก้า เนี่ยเสมอกัน สามสาม เกมนี้มันจะออกมาน่าตื่นเต้นแบบนั้นไหม นะครับโซชาก็บอกว่าคือทั้งแมนยูแล้วก็บาร์ซ่าชุดนี้เนี่ยเป็น เป็นสองทีมที่ เล่นฟุตบอลเกมรุกอยู่แล้วแล้วก็มีนักเตะตัวรุกที่เก่งๆหลายคนเลย นะครับ ส่วน เกมนั้นเนี่ยที่ <laughs> ที่เจอกันเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนเนี่ยเสมอกัน สามสาม ทั้งเหย้าทั้งเยือนทั้งที่คัมป์นูแล้วก็โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโซชาก็พูดตลกตลกว่าเฮ้ยถ้าจบ หกหก แล้วยิงจุดโทษตัดสินมันก็ดีนะนะครับ แล้วโซชาก็บอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อยี่สิบปีก่อนทั้งสองทีมก็น่ากลัวทั้ง ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมเกมรับเลยนะครับแต่เพราะว่ามันเป็นทีมบุกทั้งคู่สกอร์มันก็เลยออกออกมาเยอะนะครับส่วนในเกมนี้โซชาก็บอกว่าเรารู้ว่าเราต้องตั้งรับให้ดีนะครับแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดในการ ตั้งรับบาร์ซ่า นะครับผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องสัญญาของนักเตะหลายคนที่ยังคาอยู่เนี่ยมันจะทำมันจะทำให้แบบมันกวนใจนักเตะหรือเปล่า นะครับซึ่ง โซชาก็บอกว่าไม่เลยครับนักเตะทุกคนก็เป็น มืออาชีพอยู่แล้วแล้วก็มุ่งมั่นไปกับเกมนะครับการเจรจาสัญญาจะยังอยู่ต่อไปทุกคนก็จะมุ่งมั่นไปกับเกมที่กำลังจะมาถึงแล้วเราจะสร้างบรรยากาศที่ที่ยอดเยี่ยมในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยกันนะครับเราต้องการกลุ่มแฟนบอลที่จะมากระตุ้นนักเตะ นะครับ น่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนี่คือการคาดการณ์ของโซชานะครับแต่หวังว่าจะเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามโซชาว่า ชัยชนะในเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย มันทำให้นักเตะจะกลับมาเล่นได้ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยูไนเต็ด เอ่อเล่นในเกมลีกหลังจากเกมเจอเปแอสเชไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปด้วย นะครับโซชาก็ก็บอกว่า คือชัยชนะในเกมกับเปแอสเชเนี่ย ทำให้ นักเตะทุกคนเนี่ยรู้สึก มีความท้าทายรู้สึกมีแรงฮึดมากขึ้นในการในการไปแย่ง top four นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยยุคมูรินโญ่เนี่ยก่อนที่มูรินโญ่จะโดนปลดตอนนี้เนี่ยโอ้โหแต้มห่าง top four สิบกว่าแต้มมันไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ส่วนในเวลานี้เนี่ย การเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนว่ามันมันยากแต่มันก็เป็นไปได้และเป้าหมายของยูไนเต็ดก็คือชนะคว้าแชมป์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะต้องมีโชคมีอะไรปัจจัยอื่นๆเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโซชาก็ไม่ได้บอกนะว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันง่ายกว่า top four นะครับเพราะว่ามันมันมันยากทั้งคู่นะครับ เอ่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีคำแนะนำมาจากเซอร์อเล็กซ์หรือเปล่านะครับก็โซชาก็บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขาเขาก็เคยมีประสบการณ์กับบาร์เซโลนามาเยอะอยู่แล้วนะครับส่วนกับเซอร์อเล็กซ์ก็ได้พูดคุยบ้างหลังจากที่มีการจับสลากว่าเจอบาร์ซ่านะแต่ว่าเอ่อเซอร์อเล็กซ์ก็ไม่ได้ไปลง detail หรือว่าไปเขาเรียกว่าไงไปเอ่อ ไปก้าวก่ายนะครับวิธีการนำทีมของโซชานะครับก็คือไม่ไม่ได้พูดถึงรายละเอียด เอ่อเรื่องของแท็กติกต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ก็ยิงคำถามต่อไปซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามว่าไอ้เกมที่แล้วกับ เป เอส เช เนี่ยเกมที่สองที่ปาร์คเดอแปรงส์เนี่ย โซชามีแผนว่าเอาละขอยันให้ถึงนาทีสัก เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แล้วค่อยบุกในเกมนี้มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับโซชาก็บอกว่าโอ้โหแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันมีผลการแข่งขันที่มันแบบเหลือเชื่อที่มันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมากมายนะครับเขาก็บอกว่ายังจะไม่ พูดอะไรหลังจากจบ เก้าสิบ นาทีที่คัมป์นูซึ่งก็คือนัดที่สองนะครับก็หวังว่าทีมจะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็เกมนี้แหละนะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่ง ผลสกอร์สำคัญที่จะนำไปสู่เกมที่จะบุกไปเยือนบาร์เซโลนาที่ที่คัมป์นูนะครับส่วนบรรยากาศในห้องแต่งตัวตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างล่ะโซชาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจของนักเตะโอ้โหเต็มที่นะครับผลงานแล้วก็สิ่งที่เราทำกับ เป เอส เช แล้วก็การ ไต่ขึ้นไปในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันทำให้นักเตะมีความเชื่อนะครับจริงอยู่นะครับเราอาจจะแพ้นะครับเราอาจจะ จำเป็นต้องชนะได้บางเกมแต่ก็แพ้นะครับซึ่งมันก็เป็นผลงานที่ที่น่าผิดหวังอย่างไรก็ตามเนี่ยโซชาก็รู้สึกได้ถึงถึงแรงกระตุ้นนะครับแล้วก็ความตื่นตัวของ นักเตะทุกคนนะครับโซชาก็บอกว่าเขารู้นะว่า เกมในบ้านกับเป เอส เช ที่เราแพ้ ศูนย์สอง เนี่ย คืออารมณ์ต่างๆมันมันต่างออกไปจากตรงนี้นะครับ ยูไนเต็ดเองก็ได้เรียนรู้บทเรียนจากเกมแรกที่เจอ เป เอส เช นะครับ แต่สิ่งที่จะทำก็คือว่า ยูไนเต็ดอาจจะต้องฟาวคู่แข่งให้น้อยลงนี่คือสิ่งที่โซชาบอกนะเพราะว่าเกมแรกกับ เป เอส เช ที่แพ้เนี่ยโอ้โหเสียฟาวบ่อยมากนะครับฉะนั้นการเข้าบอลการดักจังหวะตัดบอลต้องต้องทำให้ละเอียดกว่านี้นะครับก็หวังว่านักเตะทุกคนจะ ทำได้ดีนะครับส่วนประเด็นนี้สำคัญนะครับเป็นประเด็นที่ผมพาดเอาไว้ในในในโปรยนะครับในในฉากของของช่วง United Talk วันนี้เลยนะครับผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ โซชาพูดได้ดีนะครับ มีผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้นักเตะมีติดค่าโทษเหลืองอยู่ห้าคนเนี่ย เอ่อ โซชาจะสั่งให้นักเตะเข้าบอลระวังหรือเปล่าหรือว่าจะสั่งให้ เอ่อนักเตะเล่นยังไงนะครับ โซชาบอกว่าเอ่อมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะโดนใบเหลืองหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถ้าคุณไม่เข้าบอลทีมมันก็ ทีมมันก็เสียประโยชน์นะครับเอ่อรอยคีนเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับคือรอยคีนไม่ได้แคร์ครับในเกมกับยูเวนตุสในรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ที่เดเรอัลปีสนามเก่าของยูเวนตุสเอ่อเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับรอยคีนไม่ได้แคร์เลยว่าเอ่อ ทีมจะ ไม่มีเขาในรอบชิงชนะเลิศนะครับคือโซชาก็รู้ว่า ทีมไม่สมควรจะเสียฟาวล์นะครับแต่ถ้ามันจะเป็นต้องตัดจริงๆมันก็ต้องทำนะครับเอาเกมนี้ไว้ก่อนแต่ที่สำคัญที่สุดคือก็อย่างที่โซชาได้พูดไว้ใน dialogue ก่อนหน้านี้ก็คือว่า เขาก็ไม่อยากให้ทีมเสียฟาวล์โดยเฉพาะในระยะอันตรายเพราะว่าซีซั่นนี้เมสซี่ยิงฟรีคิกได้ได้คมมาก นะครับแล้วก็คือผู้ตัดสินเอง เอ่อก็ อาจจะ เป่าอะไรที่มันไม่เข้าข้างทีมฉะนั้นก็ต้องต้องระวัง นะครับอย่างเกมเจอเปเชในเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่แพ้ ศูนย์สอง มันก็มีจังหวะที่เพรสเซอร์คิมเบเบ้ควรจะโดนใบแดงก็ก็ไม่โดนประเด็นนี้โซชาก็บอกว่าคือถ้าวันไหนที่ผู้ตัดสินตัดสินไม่เข้าทางเราเนี่ยมันก็อาจจะ เอ่อ เป็นวันที่ที่เราต้องเอาตัวรอดในมิติอื่นนะครับส่วนเรื่องของปอป็อกบานะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเออจะคาดหวังอะไรกับป็อกบาในเกมนี้โซชาก็บอกอย่าไปมองแค่ป็อกบาคนเดียวนะครับต้องมองว่าทุกคนนักเตะทุกคนจะต้องเล่นให้ดีที่สุดในเกมนี้ ส่วนปอป็อกบาเนี่ยคือถ้าเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยโอ้โห พอสุดยอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมการพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็หวังว่า ป็อกบาจะทำได้ดีที่สุดในเกม ข้ามคืนนี้นะครับประเด็นต่อไปที่ผู้สื่อข่าวถามก็คือว่า ไปดูบาร์ซ่าเล่นในเกมล่าสุดกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ย จะ ต้องเล่นยังไงหรือว่าจะเล่นเกมรับและยันสกอร์เพื่อ จนถึงช่วงท้ายแล้วเข้าไปบุกเหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวที่ถามย้ำประเด็นนี้กับโซชาไปนะครับซึ่งโซชาก็ตอบว่า คือเขาคิดว่าแอตเลติเล่นได้ดีนะครับก่อนที่จะโดนใบแดงนะครับจากดิเอโก้คอสตานะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือยูไนเต็ดต้อง มีความมุ่งมั่นกับเกมนะครับมีสมาธิกับเกมตลอด เก้าสิบ นาทีถ้าคุณพลาดถ้าคุณเสียสมาธิไปนิดเดียวคุณก็จะโดนลงโทษทันทีนะครับนี่คือประเด็นที่ โซชาตอบผู้สื่อข่าวไปเกี่ยวกับประเด็นว่า จะเล่นยังไงกับบาร์เซโลนาสำคัญคือต้องมีสมาธินะครับแล้วก็พูดถึงเคราร์ดปิเก้ <laughs> จริงๆโซชาเนี่ยเขาอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพแล้วส่วนปิเก้เนี่ยตอนนั้นเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งแมนยูเพิ่งดึงมาจากบาร์เซโลนานะครับซึ่งโซชาก็บอกว่า ตอนช่วงท้ายๆนี่แหละนะครับโซชาก็เคยเล่นกับเคราร์ดปิเก้ นะครับนัดที่เขาจำได้คือเกม ในลีกสำรองนะชิงชนะเลิศนะครับทั้งโซชาแล้วก็เคราร์ดปิเก้ทำประตูได้ส่วนคิรันแมคเคนนาสตาฟโค้ชแมนยูคนปัจจุบันตอนนั้นเขาเล่นให้กับสเปอร์อยู่ นะครับแล้วก็เล่นมุกว่าโอ้ตอนนั้นผมยังหนุ่มอยู่เลยแล้วปิเก้แก่แล้วนะครับประมาณนี้นะฮะประเด็นนี้ก็คือโซชาก็เล่นมุกหยอกกับปิเก้ไปนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกแล้วก็เป็นวันที่ดีอะไรประมาณนี้กันผมไม่ได้ไปเจาะตรงนี้นะครับ นั่นคือบทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชานะครับผมสรุป รวบยอดเกี่ยวกับความพร้อมของทีมนะครับก็คือเนมันยามาติชอาจจะพร้อมสำหรับเกมนี้ต้องดูความฟิตส่วนเอเรรามีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้มีข้อมูลว่าเอเรราเจ็บ นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องสัญญาและก็อนาคตที่ทำให้ผมว่าเอราจะไม่มีสมาธิกับทีมนะครับส่วนแรชฟอร์ดกำลังฟื้นฟูความฟิตในขั้นตอนสุดท้ายซึ่งผมว่าน่าจะเข็นลงยังไงก็น่าจะพร้อมส่วนที่ลงไม่ได้ก็คืออันโตนิโอวาเลนเซียเอริกบายี่แล้วก็อเล็กซิสซันเชสซันเชสกลับมาซ้อมได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกม ในค่ำคืนวันนี้ นะครับนั่นคือเรื่องราวของโอเลกุน่าโซชานะฮะทีนี้ข้ามไปดูที่เอเนโซบัลเบเดกันบ้างครับ ผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาซึ่งมาพร้อมกับเคราร์ดปิเก้นะครับแน่นอนว่าปิเก้เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีการ ดึงปิเก้มาแถลงในในใน ครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามยิงปิเก้ไปก่อนนะครับในฐานะที่ก็เป็นคนคุ้นเคยกันแหละ นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่า จำได้ไหมว่าตอนเล่นกับโอเลกุน่าโซชาเป็นยังไงนะครับปิเก้ก็บอกว่าการเล่นกับโซชาเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีนะโซชาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีตอนนั้นเนี่ยเขายังเด็กมากนะครับแล้วก็โซชาเป็นตัวเก่าแล้วนะครับแต่สิ่งที่โซชาทำก็คือทำให้ ปีเก้เนี่ย ได้ปรับตัวเข้ากับแมนยูได้ อย่างดีขึ้นในในช่วงเวลานั้นนะครับ คือปิเก้ก็ชมโซชาว่าแม้ว่าช่วงท้ายอาชีพค้าแข้งเนี่ยถึงแม้ว่าโซชาจะมีอาการบาดเจ็บเยอะขึ้นตามอายุตามวัยนะครับแต่ก็ยังมีทักษะในการทำประตูที่ที่ดีเหมือนเดิมฉะนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ เเขาเคยได้เล่นกับโอเลกุน่าโซชาแล้วก็ รู้สึกดีที่ตอนนี้ โซชากำลังคุมทีมแมนยูแล้วก็ไปได้ดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยปิเก้ก็หวังว่าบาร์ซ่าจะมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็จะชนะนะครับ เอ่อผมจะพยายามข้ามประเด็นที่ไม่เกี่ยวกับยูไนเต็ดก็แล้วกันนะครับ จะไปดูประเด็นที่น่าสนใจที่ที่ผู้สื่อข่าวถามไปยังฝั่งของบาร์ซ่านะครับผู้สื่อข่าวถามปิเก้ว่ากับ การจัดการกับแท็กติกของยูไนเต็ดเนี่ย จะทำยังไงในมุมของปิเก้นะครับปิเก้ก็บอกว่า บาร์ซ่าจะพยายามครองบอลให้ได้เยอะที่สุดแล้วแล้วบาร์ซ่าก็มองอยู่แล้วว่ายูไนเต็ดจะมาเล่นเกมโต้กลับนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดก็มีผู้เล่นอย่างแรชฟอร์ดลูกากูเพราะว่าทีมอังกฤษเนี่ยก็ก็จะเป็นทีมที่เล่นเกมโต้กลับได้อันตรายขณะเดียวกันก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีรูปร่างที่ที่สูงใหญ่ด้วยนะครับฉะนั้นปัจจัยสำคัญของบาร์ซ่าในเกมนี้คือจะเน้น possession game ก็คือการเน้นครองบอล นะครับ ผู้สื่อข่าวถามปิเก้ว่า แมนยูหลังยุคเซอร์อเล็กซ์ก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับเราก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่พีคเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย คิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับปิเก้ก็ยังชมทีมเก่านะบอกว่ายูไนเต็ดยังเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษเหมือนเดิมแล้วก็คว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการนะครับเอ่อก็มีทีมใหญ่หลายทีมที่ผ่านช่วงดีแล้วก็ช่วงร้ายนะครับมันก็มีอย่างในสเปนกับอิตาลีก็ก็เป็นเหมือนกัน นะครับส่วนยูไนเต็ดก็ก็เป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษเหมือนเดิมนะครับก็ยังเห็นว่า ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้ได้มากมายนะครับลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้มากกว่ายูไนเต็ดก็คือห้าสมัยแมนยูได้แชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่สามสมัยนะครับแต่ว่ามันก็มันก็ต่างกันนะครับแม้ว่าหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เนี่ยยูไนเต็ดจะไม่ได้ไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่า ปิเก้ก็เขาเรียกว่าไงก็ ให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่ายูไนเต็ดจะ ก้าวขึ้นไปในจุดที่มัน สูงกว่านี้ นะครับแล้วก็ปิเก้ก็บอกแหละว่ารู้สึกดีนะที่ได้กลับมาในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่ง นะครับส่วนเรื่องความกดดันเนี่ย ปิเก้ก็บอกว่าไม่ได้กดดันอยู่แล้วนะครับคือบาร์ซ่าเจอเกมหนักๆแบบนี้เจอเกมแบบนี้มา มา มากมายไม่รู้กี่เกมแล้วนะครับแล้วก็คว้าแชมป์มาไม่รู้กี่รายการ นะครับอาจจะ เป็น ความเขาเรียกว่าไงความกดดันในในแง่มุมอื่นมากกว่านะครับแต่การไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันมันอาจจะเป็นแรงที่ทำให้บาร์ซ่าฮึดขึ้นมานะครับ ส่วนการเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด ปิเก้ก็มองว่า ตอนที่เขา เห็นการจับฉลากเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ การได้เล่นกับทีมจากอังกฤษเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่บาร์ซ่าก็รอคอยอยู่เหมือนกันเพราะว่ายูไนเต็ด กับบาร์ซ่าเนี่ยไม่ได้เจอกันมาสักสักพักใหญ่ๆแล้ว นะครับแล้วก็ยังนึกถึงวันเก่าๆเนี่ยก็ก็เป็นประเด็นที่ที่ ปิเก้ไปพูดถึงเขาเรียกว่า <laughs> บรรยากาศเก่าๆนะครับประเด็นนี้ผมก็ขอข้ามไปก็แล้วกัน นะฮะส่วนบรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือปิเก้ก็บอกว่าเคย มีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วนะครับแล้วก็เล่นกับ เสียงเชียร์อะไรต่างๆตรงนี้มาแล้วสิ่งสำคัญก็คือบาร์ซ่าก็จะต้องอยู่กับเกมของตัวเอง นะประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ คำถามผู้สื่อข่าวถามปีเก้ว่าเอ้ยแมนยูกลับมาได้กับเปแอสเชเนี่ยจะมาสร้างปาฏิหาริย์สร้างปัญหาอะไรกับบาร์ซ่าหรือเปล่า นะครับปีเก้ก็บอกว่าคือเขาดูแล้วหลายเกมระหว่างยูไนเต็ดกับเปแอสเชมันเป็น ตัวอย่างที่ดีนะครับสิ่งสำคัญก็คือบาร์ซ่าต้องไม่ให้นักเตะยูไนเต็ด หลุดตัวประกบสักคนหนึ่งนะครับต้องต้องพยายาม ประกบให้ดีแล้วก็ปิดเกมให้ได้นะครับซึ่งยูไนเต็ดเองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าโอ้โหสกอร์ตามหนึ่ง ศูนย์ต่อสองเนี่ยแต่ยังสามารถกลับมาเอาชนะได้จุดสำคัญก็คือยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีนักเตะ ดาวรุ่ง หลายคนนะครับแล้วก็จุดโทษในช่วงท้ายเกมเนี่ยโอ้โหคือนักเตะดาวรุ่งเป็นแบบเป็นนักเตะที่ไม่กลัวนะครับอย่างที่โซชาให้สัมภาษณ์ตอนที่ชนะเปแอสเชเมื่อเมื่อเมื่อเดือนก่อน นะครับฉะนั้นเขารู้นะครับว่าพลังของดาวรุ่งของยูไนเต็ดเนี่ย มันทำให้ ปีศาจแดงเป็นทีมที่ที่ที่น่ากลัว นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ เคราร์ดปิเก้นะครับปิเก้ก็ก็บอกทิ้งท้ายนะครับ บอกว่า ยูไนเต็ดเนี่ยเคย เขี่ยบาร์ซ่าตกรอบในรอบรองชนะเลิศเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนมาแล้วนะครับปิเก้ก็บอกโอ้โหเรื่องมันนานมาแล้วนะครับอย่าไปคิดถึงตรงนั้นเลยนะครับเรามองไปที่การ ทำผลงานที่ดีที่สุดในเกมนี้ดีกว่าถ้าคุณเริ่มเกมดีนะครับถ้าห้านาทีแรก คุณไม่ ทำอะไรที่มันหลุดเองนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมของบาร์เซโลนา นะครับอ่ะ คือบัลเบร์เด้เนี่ยออกมาพูดหลังสุดเลยนะครับ ออกมาพูดทีหลังสุด ต่อจากปิเก้นะครับคือปิเก้สัมภาษณ์เดี่ยวไปก่อนแล้วก็บัลเบร์เด้มาทีหลังมันจะไม่เหมือนกับของเราที่โซชากับสมอลลิงจะสลับกันตอบของฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยเขาให้ปิเก้พูดก่อนทีเดียวแล้วก็บัลเบร์เด้มาทีหลังสุด นะครับประเด็นที่น่าสนใจของบัลเบร์เด้นะครับบัลเบร์เด้ก็บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นลูก set piece ได้อันตรายนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ทำไม่เห็นอยู่แล้วในรอบก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าบาร์ซ่าจะผ่านยูไนเต็ดไปได้ก็ต้องระวังเรื่องของลูก set piece นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโอ้โหคุณภาพนักเตะซึ่งเขาก็ชมนะครับก็ก็เป็นชมตามมารยาทไปแล้วก็แฟนบอลยูไนเต็ดเนี่ยคือน่ากลัวมาก เป็นกลุ่มแฟนบอลที่ที่ น่าน่าเกรงขามนะครับส่วนผลที่บัลเบร์เด้ต้องการกับยูไนเต็ดเนี่ย บัลเบร์เด้บอกว่ายังไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยนะครับแต่สิ่งที่บาร์ซ่าจะทำไม่ได้ก็คือการยิงประตู away goal นะครับ เอ่อเพราะว่าคือก็คือไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าต้องชนะในเกมนี้นะแต่ว่า เอ่อ บัลเบร์เด้ก็บอกว่าคือเกมก่อนหน้านี้ บาร์ซ่าต้องแบกภาระไปยิงในคัมป์นูเยอะฉะนั้นคือถ้ายิงตั้งแต่เกมนี้ได้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปกดดันมากในเกมที่ที่คัมป์นู นะครับส่วนเรื่องของ เอ่อ อาการบาดเจ็บของนักเตะหลายคนเนี่ยก็ก็ บาร์ซ่าก็ จะเล่นเต็มที่นะครับแต่ขณะเดียวกันมันยังเหลือเกมที่ที่ที่หนักอยู่หลายเกมฉะนั้นฉะนั้นก็ จะต้องเซฟ สภาพร่างกายของนักเตะจากตรงนี้ไปถึงจบฤดูกาล นะครับส่วน ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าบาร์ซ่าจะเล่นยังไงนะแท็กติกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยการวางแท็กติกจะบุกจะรับ นะครับบัลเบร์เด้ก็บอกว่าผมคงไม่บอกคุณหรอกว่าจะเล่นยังไงนะครับ <laughs> คือเขาก็พูดตรงๆแหละว่าถ้าผมตอบไป โค้ชคู่ต่อสู้ก็รู้ว่าผมคิดอะไรนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะจะได้เห็นเองในในคืนนี้ว่าบาร์ซ่าจะจะเล่นยังไงนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามบัลเบร์เด้ไปอีกว่าการทำประตูเนี่ย มัน มันสำคัญกว่าการการเสียประตูหรือเปล่าก็คือก็คือเกมรุกเนี่ยมันสำคัญกว่าเกมรับหรือเปล่าคือยิงได้มากคู่ต่อสู้ก็พอแล้วหรือเปล่าประมาณนี้ นะครับบัลเบร์เด้ก็บอกว่าเอ่อแน่นอนเราไปเกมนี้เพื่อชนะ นะครับแต่ว่าในเกมแบบเนี้ยในเกมยุโรปเกมทัวร์นาเมนต์แพ้คัดออกเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไป เอ่อไปคาดเดาอะไรได้ นะครับคุณไม่สามารถจะคิดได้แค่อย่างเดียวว่าคุณจะบุกหรือคุณจะรับนะครับคุณต้องผสมผสานทั้งสองอย่างให้มัน ให้มันกลมกลืนกันนะครับส่วน ความได้เปรียบของยูไนเต็ดที่ได้พักมาเต็มๆนะครับไม่ได้เล่นเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนบาร์ซ่าไปเตะกับแอตเลติมานะครับบัลเบร์เด้ก็บอกว่าเขารู้ครับว่ายูไนเต็ดไม่ได้เล่นตั้งแต่วันวันอังคารฉะนั้นเนี่ย บาร์ซ่าเองก็มีเวลาได้พักแค่สี่วันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะผ่านเกมใหญ่ในลาลิก้ามานะครับแล้วก็ยูไนเต็ดเองก็ส่งโซชากับไมค์ฟีแลนไปดู บาร์ซ่าเตะกับแอตเลตินะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่ที่บัลเบร์เด้ยอมรับก็คือเรื่องของสภาพร่างกายที่ทีมอาจจะเป็นรอง นะครับส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะยูไนเต็ด ซึ่งก็ต้องดูความฟิตของมาติชดูว่าเอราจะพร้อมไหมแรชฟอร์ดเองก็มีอาการเจ็บที่ข้อเท้าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อบาเบเด้ก็บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของยูไนเต็ดเพราะว่าตอนที่เจอเปแอสเชนัดสองยูไนเต็ดก็ตัวเจ็บเยอะไปหมดเลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือบางทีมก็จะพยายามเล่นแม้ว่าจะมี นักเตะบาดเจ็บหลายคนก็ตามแต่จุดสำคัญนี่คือทีมทีมเหล่านั้นแม้ว่าตัวจะเจ็บเยอะแต่ว่าคือถ้าคุณตั้งใจพอที่จะเล่นเพื่อชัยชนะเนี่ย มันก็สามารถชนะได้นะครับซึ่ง ชัยชนะเหนือ เปแอสเช ที่ยูไนเต็ดทำได้ในรอบ เอ่อ ล่าสุดในเลกสองเนี่ยก็แสดงให้เห็นนะครับ ส่วน เรื่องของความตกต่ำของยูไนเต็ดหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เนี่ยบาเบเด้ก็บอกว่า ตอนนี้ ผมก็ยังเชื่อว่ายูไนเต็ดยังคงเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับนักเตะหลายคนก็ยังมีคุณภาพแล้วก็ทุกทีมก็อยากจะเจอกับยูไนเต็ดทั้งนั้น นะครับก็ ยูไนเต็ดเองไม่ได้เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกมาหลายซีซั่นแล้วนะครับแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะก็คือบาร์ซ่าก็มองว่ายูไนเต็ดอยู่ในยุคที่ไม่ได้ peak ก็จริงอะแต่ว่าก็ก็ ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ชมโซชานะครับว่าโอ้โหการพาทีมเอาชนะ เปแอสเชเนี่ยมันเป็น statement หรือว่าเป็น เป็นชัยชนะนัดสำคัญที่ทำให้แมนยูกลายเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะนะครับแล้วแล้วบาเบเด้ก็บอกว่าคือเขารู้สึกว่าแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยอันตรายนะครับแล้วก็ แฟนบอลเนี่ยจะส่งเสียงเต็มที่ให้นักเตะยูไนเต็ดเนี่ย รวมพลังกันเพื่อเอาชนะบาร์ซ่าให้ได้แต่ว่าก็ก็อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ต้องต้องดูอีกทีนึง ส่วนความได้เปรียบการเล่นนัดสองที่ คัมป์นูเนี่ย ทางบาบาเด้ก็บอกว่ามันก็ไม่เกี่ยวนี่ครับสี่ทีมเล่นใน เกมเยือนนัดแรกแล้วก็เล่นเกม ในบ้านนัดที่สอง นะครับคือบาบาเด้มองว่ามันก็เย่าเยือนเหมือนกันนะครับมันมันก็ไม่ได้มีความ ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรขนาดนั้น ส่วนคำถามนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า คือแมนยูก็พยายามหาทางมาหยุดเมสซี่แล้วบาเบเด้คิดยังไงบาเบเด้ก็บอกว่าเมสซี่ก็เป็นนักเตะที่ ที่เป็นเมสซี่คือเมสซี่ก็คือเมสซี่นะครับ คือแล้วบาบาเด้ก็บอกว่าคือเขาเข้าใจโค้ชกับนักเตะที่ ที่บอกว่าโหจะหาวิธีมาหยุดเมสซี่อย่างงู้นอย่างนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะจะเป็นยังไงแต่ว่า บาร์ซ่าเองก็หวังจากเมสซี่เต็มที่ว่าเมสซี่จะทำได้ ดีเหมือนเดิมส่วนสภาพจิตใจนะครับปิดท้ายนิดนึงนะครับ บาบาเด้ก็บอกว่าตอนนี้นักเตะบาร์ซ่ากำลังมั่นใจแล้วก็กำลัง แม้ว่าจะมีบางช่วงเวลาที่ที่มัน อาจจะเจอเกมที่ไม่ดีบ้างนะครับแต่ว่าก็ ก็ยังรับมือได้ดีมาเสมอทั้งในลีกแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำให้บาร์ซ่าตอนนี้ในลีกก็จ่อแชมป์ลาลิก้าไปแล้วโกปาเดเรเข้าชิงไปแล้วแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็อย่างที่เห็นเห็นกัน นะครับ เอ่อก็สรุปในเรื่องของประเด็นที่มีการแถลงของฝั่งบาร์เซโลนานะครับฝั่งของเอเนโซบอลเบเด้นะครับเรื่องของความพร้อมของบาร์ซ่าเนี่ยอุสมันเดมเบเล่อาจจะต้องรอเช็คความฟิตจนถึงช่วงท้ายเลยอาจจะได้ลุ้นลงสนาม นะครับแล้วก็ไม่ประมาทแมนยูที่ชนะเปแอสเชมาได้ในเกมล่าสุดส่วนการเจอเมสซี่ก็พูดสั้นๆว่า good luck ขอให้โชคดีก็แล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนเคราปิเก้ก็ ไม่ได้กดดันอะไรรู้สึกดีที่ได้กลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยบาร์ซ่าก็เคยโดนโรม่าเขี่ยตกรอบไปเมื่อซีซั่นก่อนฉะนั้นเนี่ย ซีซั่นนี้บาร์ซ่าก็จะเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียน นะครับปิดท้ายที่การ จัดทีมแบบคาดการณ์ของ Manchester Evening News ว่า United จะจัดทีมยังไงใน เกมค่ำคืนนี้นะครับก็เบื้องต้นเนี่ย Evening News ก็จัดมาประมาณนี้นะครับประตู ดี เค อาร์ ครับเกมรับแอชลีย์ยังคริสมอลลิงวิตาลินเลเลิฟลุคชอนะครับตรงกลางมีสกอตแม็กโทมิเนเฟร็ดเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็ปอป็อกบาสองตัวบนอองโตนี่มาเซียแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ด นะครับเพราะว่าเอราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงสนามได้หรือเปล่าส่วนเนมันยามาติชเองก็ยัง มีปัญหาการบาดเจ็บที่โซชาก็ต้อง ต้องรอดูความฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าส่วน รายอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรที่ที่มีปัญหาได้แล้วนะครับศูนย์หน้าก็เลือกระหว่างมาซิยาหรือว่าลูกากูที่จะมาคู่กับแรชฟอร์ดแต่ Evening News ก็มองว่าน่าจะเป็นมาซิยามากกว่าแต่ว่าหลายหลายสำนักก็มองว่าเป็นลูกากูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับว่าจะจัดกันยังไงนะครับอ่านั่นคือทั้งหมดของ United Talk นะครับผมเอาบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้งสองฝั่งแล้วก็รายชื่อนักเตะที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาฝากกันเดี๋ยว เอ่อเทปต่ออ่าเทปต่อไปในช่วง เย็นนี้นะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ แท็กติกหรือว่าแผนที่ United จะไปเจอกับบาร์ซ่าในค่ำคืนนี้บาร์ซ่าเล่นยังไงมีจุดอ่อนยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเจอกับบาร์ซ่าจะรับมือยังไงต้องมาว่ากันนะครับแต่คลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเหมือนเช่นเดิมนะครับขอบคุณแฟนปีศาจแดงทุกท่านที่สนับสนุน Channel แล้วก็เพจดูบอลกับแนทเสมอมานะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ ถ้าชอบผลงานของเรานะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ